การอยากจะขอดูงบการเงินของเราหน่อยค่ะว่ามีเหลือมากพอที่จะสู้กับธนาคารบุรพาได้หรือเปล่า
พอเถอะค่ะคุณการ ถ้าเราจะสู้กับธนาคารบูรพาเราต้องเสนอในราคาที่มากกว่า ซึ่งคุณการไม่มีอำนาจในการอนุมัติ
เธอรู้ไหม ว่าอำนาจของฉันอยู่ที่ไหน อยู่ที่คำว่าเลิศวราที่ต่อท้ายชื่อฉันไง นามสกุลเลิศวรา ที่เธอเองไม่มีปัญญาจะได้ใช้ ใครเป็นประธานบริหารด้านการเงินของที่นี่คะ
พอเถอะค่ะคุณการ คนที่อนุมัติได้คนเดียวคือคุณอัคราว คุณการอาจจะออกคำสั่งได้แต่ไม่มีใครกล้าทำหรอกค่ะเขาไม่อยากทำผิดกฎหมายกัน
นั่นสิ แล้วพี่คล้าวอยู่ไหนล่ะ?